สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาบอกผู้สูงอายุครับเงินพิเศษ เก้าร้อย บาทของผู้สูงอายุนะครับ โอนไปแล้ว หกร้อย บาท เหลืออีก สามร้อย บาท รอโอนงวดต่อไปครับ ซึ่งผู้สูงอายุปี สองห้าหกเจ็ด มีเงินพิเศษจากกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติกรมกิจการผู้สูงอายุ ที่เขาได้รับ เงินจากสรรพสามิต เงินภาษีเหล้าบุหรี่ครับเขาเอามาจัดสรรให้ผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับ ซึ่งเงิน จะได้รับ ที่เรียกกันว่าเงินพิเศษนี้ครับ จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่เท่านั้นนะครับและต้องเป็นผู้ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะครับ เงินนี้จริงๆแล้วทางโลกออนไลน์ทางช่อง YouTube ต่างๆบ้าง หรือมีการโพสต์แชร์กันทาง Facebook อะไรต่างๆนี้ เอ่อเรียกกันว่าเงินพิเศษเพื่อความง่ายต่อการทำความเข้าใจกับผู้ฟังผู้ชมคลิปทุกท่านนะครับแต่จริงๆแล้วชื่ออย่างเป็นทางการเขามีชื่อเงินว่า เงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับนี่ชื่อเต็ม พอชื่อเต็มเขาเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนี่ ชื่อเต็มมันเป็นแบบนั้นเขาจึงให้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะเขาถือว่าผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคือผู้สูงอายุรายได้น้อยนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ไม่จัด ว่าเป็นผู้สูงอายุรายได้น้อยจึงไม่ได้รับเงินนี้นะครับ เอาละครับคงเข้าใจนะครับว่าทำไมผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจึงได้เงินนี้ นะครับทำไม ผู้สูงอายุไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่ จึงไม่ได้เงินนี้ก็ตามที่อธิบายมาเมื่อกี้นะครับ ช่องทางการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับเขาโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ส่วนผู้สูงอายุรายใดที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักเงินจะเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบางรายก็เข้าบัญชีบุคคลอื่น ตามที่เคยทำทำหนังสือยินยอมไว้ ว่าให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบางคนก็ทำหนังสือยินยอมไว้ว่าให้โอนโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นนี่ ที่เคยส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยเขาส่งไปสำนักงานคลังจังหวัด ส่งไปครั้งเดียวนั่นแหละเขาจะใช้บัญชีนี้ตลอดไปในการโอนเงินที่โอนผ่านโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ชาวต่างจังหวัดส่งที่สำนักงานจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนชาวกรุงเทพมหานคร ถ้าใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์และเคยทำหนังสือยินยอมมาไว้แล้วนี่ก็ ส่งไปกรมบัญชีกลางครับ ไม่มีพร้อมเพย์ก็จะได้เงินตามช่องทางนี้ ที่อธิบายนี้ครับส่วนใครมีพร้อมเพย์บัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักอันนั้นสบายเพราะโครงการจ่ายเงินผ่านโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่ เขาโอนเข้าเลขประชาชนสิบสามหลัก พอโอนเข้าเลขประชาชนสิบสามหลักนี่ถ้าบัญชีใดผูกบัญชี ถ้าบัญชีธนาคารใดผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักเงินมันก็จะวิ่งไปเข้าบัญชีธนาคารนั้นนะครับ นี่คือช่องทางการได้รับการโอนเงินนะครับ เงิน เดือนละร้อยนะครับ เก้าเดือนตั้งแต่มกราคมหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ด ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้สูงสุดเก้าร้อยบาท นะครับ ก็มีคนก็มีคนได้น้อยกว่านั้น เพราะว่าเขาจะให้ เริ่มให้ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพ ได้รับเบี้ยยังชีพปกติเดือนใด เงินร้อยก็ได้ด้วยถ้าเดือนใดยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพเดือนนั้นก็ยังไม่ได้ร้อยนะครับ สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ ส่วนผู้สูงอายุรายเก่าที่รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วก็ได้เต็มเก้าร้อย ซึ่งแบ่งโอนงวดละสามร้อยโอนสามงวดนะครับปีนี้ ก็โอนมาแล้วสองงวดเป็นเงินหกร้อย ก็เหลืองวดสาม สามร้อยจะโอนงวดต่อไป งวดที่หนึ่งเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนาหกเจ็ดครับ งวดที่สองเป็นเดือนเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนาหกเจ็ด ก็เหลืองวดที่สามเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาหกเจ็ด มาดูตารางโอนกันครับ โอนไปแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมหกเจ็ดนั้นเป็นเงิน เดือนละร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนาหกเจ็ดนะครับ แล้วก็โอนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานี้ ก็เป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนหกเจ็ดครั้งหน้าครับ ครั้งหน้าเหลืออีกสามร้อยจะโอนให้ผู้สูงอายุ ก็จะโอนให้ผู้ที่ โอนวันที่สิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดครับสิบสองกันยายนหกเจ็ด สิบสามกันยายนหกเจ็ด โดยโอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับสิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดนี่ได้คนละสามร้อยนะครับ สิบสองกันยายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่งอันนี้จะได้คนละสามร้อย สิบสองกันยายนหกเจ็ด แล้วก็วันที่สิบสามกันยายนหกเจ็ด จะมีคนได้ทั้งหนึ่งร้อยก็มีสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีนะครับ โดย ใครเกิดก่อน เดือนกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับ ใครเกิดก่อนเดือนกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดนี่ จะได้สองร้อยครับ อ๋อขออภัยครับใครเกิดก่อนเดือนกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้สามร้อยครับ วันที่สามกันยายนนี่ ใครเกิดเดือนกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้สองร้อย คือได้ร้อยของเดือน สิงหากับกันยาครับ ใครเกิดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้ หนึ่งร้อยบาท ได้ของเดือนกันยาเดือนเดียว นะครับซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้เงินนี้ ถ้าใคร ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แต่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับต้องยืนยันตัวตนภายในไม่ช้ากว่า ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับจึงจะได้เงินเพราะว่าเขาให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต้องยืนยันไม่เกิน ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด และในกรณีที่ใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์ อยากให้โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก ก็ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เลยครับ ผูกช้าสุดไม่เกินห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด ส่วนใครที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์แต่อยากจะให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นต้องขอแบบฟอร์มหนังสือ ให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือขอแบบฟอร์มหนังสือให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นจากธนาคารกรุงไทยนะครับ มากรอกรายละเอียดพร้อมด้วยส่งเอกสารแนบต่างๆส่งทางไปรษณีย์ไปสำนักงานคลังจังหวัดภายในไม่เกินยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ในกรณีอยากให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นในกรณีคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ส่วนคนทำแล้วไม่ต้องทำใหม่ ต้อง ทำภายในไม่เกินยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดทุกจังหวัดส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดของตัวเองนะครับถ้าเป็นกรุงเทพต้องส่งไปที่กรมบัญชีกลางนะครับ ทั้งหมด อีกสามร้อยบาทกรกฎาคมสิงหากันยาเดือนละร้อย สามเดือนสามร้อย โอนงวดสาม ในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดรอรับเงินกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาบอกกล่าวพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดวันนี้ก็ หวังว่า คงจะได้รับความเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งกันทุกคนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ